เมื่อแชมป์ออสเตรเลียอยากจะล้มอดีตดาราจอตู้ครับจำเขาคนนี้ได้ไหมครับนี่คือขาวสนิท ส.เดชพันธ์หรือขาวสนิทดราก้อนมวยไทยครับเอาละครับโดยที่เนี่ยวันนี้ครับมาชกไกลถึงออสเตรเลียครับโดยเจอกับด้านของนี่ครับแชมป์ออสเตรเลียเจ้าของฉายา พญาฝันร้ายครับนั่นก็คือโคเรนิโคสันนะครับ นี่คือแชมป์มวยไทยที่ออสเตรเลียนะครับ ดีกรีที่เขามีอยู่นะครับทั้งคู่ครับเจอกันในรายการ Infliction มวยไทยซีรีส์เมื่อวันที่ 12 ครับเดือนพฤศจิกายนปี 2022 หรือปี 2565 นะครับที่ออสเตรเลียครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง coachcheirtv ครับนี่ครับนี่คือขาวสนิท ส.เดชพันธ์หรือขาวสนิทดราก้อนมวยไทยครับนักชกจากจังหวัดตรังนะครับ นี่ครับผม ตอนที่ชื่อใช้ชกครั้งแรกนะครับก็ตอน 10 ขวบใช้ชื่อว่าซุปเปอร์เปียกลูกอ่างทองครับ ปัจจุบันอยู่ค่ายมวยส.เดชพันธ์ครับนี่ครับโคเรเดอะไนแมร์นิโคสันครับ ก็อายุยังน้อยครับโอ้สูงยาวกว่าครับสูงยาวกว่าชัดเจนครับ แม่เสียเปรียบเรื่องส่วนสูงครับไม่พรื้ครับไม่พรื้แน่นักชกจากจังหวัดตรังครับ นักชกจากจังหวัดตรังนี่ว่าสู้อยู่แล้วครับอัดให้พังซัดให้ผุครับถ้ายังไม่ผุก็บุกให้มันพังครับถีบซ้ายเมื่อสักครู่ แข้งขวาครับ ทางนั้นของ เปียกครับคุณเปียก แหมขาวสนิทครับชื่อใครตั้งชื่อท่านนะครับขาวสนิทครับหมัดขวาครับเจอตีเข่าขวาจากโคเร่ศอกขวาจากโคเร่เข่าขวาขาวสนิทครับ แม่เปิดมายกแรกก็ร้อยเสียแล้วครับโอ้ร้อยแรงแกงส้มปลากระบอกเลยครับผมจังหวะนี้ ร้อยแรงครับจังหวะนี้มาแข้งขวากับโคเร่ครับแหมนี่คือช่องพากย์มวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับ แหลงให้ฟังก็แปลให้ฟังด้วยนะครับหมัดขวาครับเอกลักษณ์ช่องนี้ coachcheirtv ครับ มาเดินเข้ามาจังหวะนี้ เดินเข้ามาวับพลือแข้งขวาเตะข้าเข้าไปมัดซ้ายแข้งขวานะมัดซ้ายแข้งขวาครับ แม่ไม่หวั่นไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ อย่าเล้าเหลาเป็นพอครับอย่าเล่าบีบาเวอร์เล้าเล่าลมยาวทั้งยืนแล่นะอย่าเล้าเหลาเดี๋ยวลมยาวทั้งยืนครับ จังหวะนี้เดินเข้าหากับโคเร่มัดซ้ายกับโคเร่ มาซ้ายเจอแข้งขวาขึ้นมาครับ แลกกันไปครับ 1-2 ครับโคเร่ครับ เก็บออกมาครับด้านของขาวสนิทครับขาวสนิทเตะไปครับ แข้งขวาขึ้นมาครับทางด้านของโคเร่ แหมชื่อตั้งน่าจะเป็นมงคลนะครับ เดินเข้ามาครับโคเร่ครับว่ายังไงครับแข้งขวาครับขาวสนิทครับ สายเตะมาครับโคเร่ครับหมัดแล้วตามด้วยแข้งขวาก็บอกโอ้เกือบไปครับฉายไปครับฉายไปแข้งขวาครับ เจอเขาขึ้นมาครับเจอแข้งขวาขึ้นไปครับ โคเร่ปัก กางเกงอ่านว่าอะไรครับหมัดขวาครับ หมัดขวาทางด้านของขาวสนิทจังหวะนี้เข่าซ้ายครับขาวสนิท เอาละครับอ่ะยังมาน้องเบายังมาว่ากันไม่เร็ว กางเกงปักตัวรอจุฬา1อันนะครับออ่างแล้วก็ รอเรือแล้วก็อีกตัวอะไรครับตัวเอ็มหรือเปล่าครับแข้งซ้ายครับ ถีบซ้ายครับผมจังหวะนี้ หมัดขวาเจอศอกขวาเข้าไปแข้งขวาโอ้ ขาวสนิทครับเรียกว่าออกอาวุธแบบว่าค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่นะครับแข้งขวาครับเจอแข้งขวาขึ้นมา อดีตดาราจอตู้นะครับขาวสนิทครับเข่าซ้ายครับ เดินมาจังหวะนี้แข้งขวาไม่โดนครับ เคยเอาชนะประตักเพชรนะครับขาวสนิทครับชนะประตักเพชรแบบพลิกเลยครับเห็นว่าพลิก 41 กันเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับ แข้งซ้ายกับขาวสนิทหมัดขวากับโคเร่กรรมการอย่าบังกรรมการอย่าพิตากรรมการบังนี่กรรมการบังไอ้ยานะหมัดขวาครับจังหวะนี้ 1-2 กับโคเร่ครับ แคบออกมากับขาวสนิทเข่าซ้ายโคเร่หมัดซ้ายขาวสนิทครับ หมัดซ้ายมาครับโอ้ เรียกว่าเดินห้ำหันกันไม่มีใครหวั่นกลัวครับ แม่ออกอาวุธกันไม่ได้พักครับไม่ต้องดูชั้นดูเชิงให้มากความครับแข้งซ้ายครับ ชกกับฝรั่งก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับฝรั่งนี่เขาไม่ดูชั้นดูเชิงครับฝรั่งนี่มาถึงก็ใส่แบบนี้เลยครับแข้งขวาครับ double แข้งครับเจอแข้งขวาขึ้นมา จากทางด้านของโคเร่ เดินขวาแข้งซ้ายครับ ขวาไปครับ จะสาดแข้งแต่ไม่โดนครับเตะไม่โทล่องไปไม่ปลือแข้งขวากับศอกขวาศอกขวาโอ้เจอศอกขวาครับถึงกับลงเลงคงเคงโอ้ยหมดยกพอดีครับ โอ้ฉายไปครับฉายไปโอ้ฉายไปว่าเกือบไปครับ สุราษฎร์ใช้คำว่าฉายไปนะครับ บางจังหวัดใช้คำว่าฉาบนะครับ โอ้ศอกขวาท้ายยกเมื่อสักครู่นะครับ โอ้โหนี่ถ้าไม่มีแหมนี่ถ้าไม่ระฆังตีไปซะก่อนครับน่าจะอัดจนได้นับแล้วครับ เอาละครับเดี๋ยวที่ซ่องเดี๋ยวที่ซ่องจุยกันต่อพี่บ่าวเฮ้ยน้องบ่าวเฮ้ยจังหวะนี้ไง ลุยกันต่อครับจุดที่สองครับมัดซ้ายมา เดินเข้ามาครับ เดินมาแค่ๆเลยดิมัดขวากรรมการจะบังกรรมการจะพิษ กรรมการจะพิษนะไอ้ยาอย่าผิดกรรมการนะเนี่ยกรรมการรู้ฟังด้วยครับจังหวะนี้ครับมัดซ้ายครับแข้งขวาครับ เดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้ มัดซ้ายขวาลำตัวแข้งขวาลำตัวครับ <coughs> ทางนั้นของขาวสนิทเจอมาขวาโคเร่ เดินเข้าหาครับยับซ้ายแข้งซ้ายแข้งขวาครับขาวสนิท มัดขวาแข้งขวาครับขาวสนิทครับผมจังหวะนี้เขาได้ดักไว้ก่อนครับ มาครับล็อกไว้โซขวาครับเจอแข้งขวาคืนครับโอ้โตกันมาก็โตกันไปครับ แลกอาวุธกันแบบว่าโอ้โหร้อยนัดครับร้อยนัดจัดแบบ non-stop เลยครับมัดขวาแข้งขวาครับจังหวะนี้มัดขวาโคเร่ขึ้นมา รอยนี้ไม่ได้แปลว่าอร่อยอย่างเดียวครับรอยนี้แปลว่าสนุกได้ด้วยครับแข้งขวาเจอมัดขวามัดขวาอีกทีแข้งซ้ายแข้งขวาเตะคืนครับโอ้โห ร้อยนัดครับร้อยนัดร้อยนัดออกมาเฮ้ยจังหวะนี้ครับมัดซ้ายครับเดินขวาแข้งซ้ายครับด้านของขาวสนิท ทีบซ้ายขาวสนิทครับ จังหวะนี้ครับ เข่าขวากับขาวสนิทครับโอ้โห ไฟนี้นี่น่าจะเป็นไฟที่ขาวสนิทอายุประมาณ 27-28 ปีนะครับไฟนี้ครับแข้งขวาครับขาวสนิทจังหวะนี้ แข้งซ้ายโคเร่ ต่อไปก่อนครับหมัด 1-2 ครับขาวสนิทครับโคเรนเข้ามาเจอหมัดซ้ายดักจากขาวสนิทฮุกซ้ายครับดักสวยเข่าซ้ายโคเร่ ลงมาครับลงมาตีเข่าไปหนึ่งที ลงมาว่าพลือว่าพลือว่าพลือไม่ทำอะไรครับไม่ทำอะไรก็แยกก่อนครับ แยกก้อนน้องเบ้าด้วยกันต่อจังหวะนี้ มาซ้ายแข้งขวาครับขาวสนิทเข้าขวาโคเร่ จับขาไว้ครับจับขาไว้อ้าวดึงออกมาได้ครับ ว่าพลือว่าพลือลุยกันต่อ 1-2 ครับ แข้งขวาขึ้นบันเสียนครับจากทางของขาวสนิท โคเร่แข้งขวาหมัดขวาตรง ขวานี่ไม่โดนครับโคเร่ครับ หมัดซ้ายจากขาวสนิทครับ แข้งขวาขาวสนิท โคเร่ยับซ้ายไว้ก่อนครับโคเร่ครับ 1-2 ครับโคเร่ โคเร่เดินมาครับ แม่ ครับแข้งขวา แม่ขัดใจกรรมการบังกล้องนะครับ ว่าพื้นออกมาว่าพื้น มันโอ้ศอกขวาครับตามด้วยแข้งขวาครับเมื่อสักครู่ แข้งซ้ายดักจากทางด้านของขาวสนิทสวยครับแข้งขวาหมัดขวาโคเร่จับขาโอ้แล้วนี่ครับโอ้เตะไปหนึ่งทีครับ หนวมยังไม่แตะพื้นครับเตะได้ครับหมัดขวาลูกตามน้ำครับเมื่อสักครู่ เดินเข้าหาโคเร่ครับเย็บซ้ายครับ โคเร่เดินตามติดครับ แข้งขวาต่อมาครับเรียกว่าใช้อาวุธพิสัยไกลไปครับท่านของโคเร่ แข้งขวาลำตัวขาวสนิท คว้ามชัดมาจังหวะนี้ เดินคว้ามเดินไปแค่ๆเลยที่อายา ไปแค่ๆเลยจะได้เซยโดนั่นไปแค่ๆเลยจะได้เซยนะครับ 1-2 ครับโคเร่ แค่ๆเลยคือใกล้ๆอีกครับหมดยกที่2ครับ แม่กลายเป็นว่าโคเร่ก็ไม่กล้าเข้าแบบเต็มๆนะครับ พี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลงกะ พี่เลี้ยงลงช้านะครับพี่เลี้ยง ยกที่3ยกที่3เลยก็ต่อพี่น้องเอ้ยพี่เบาเอ้ย น้องสาวเอ้ยพี่สาวเอ้ยจังหวะนี้มา ลุยกันต่อครับแข้งขวาครับ เจอขวาขึ้นมาครับ แคบเดินหาครับโคเร่ตามติดครับโคเร่ครับ ตามติดตามชิดครับแต่ว่า ใส่ไม่เต็มครับ 1-2 ครับ น่าจะใส่ให้เต็มกว่านี้ครับหมัดขวาครับแข้งขวาคือเบิกเขาเรียกว่าบุกไม่สุดนะครับบุกไม่จริงนะครับ หมัดขวามาครับเจอแข้งขวาไปเจอหมัดอีกทีครับ หมัดขวามาครับทางของโคเร่ ศอกขวาแหมหลบไม่ได้จะเทไม่ลงเจอเข่าขวาแทงหนึ่งทีก่อนจากครับ ขยับเดินออกมาครับผมจังหวะนี้ ขวาเตะขาครับ เจอหมัดขวาคืนจากโคเร่ แข้งขวาโคเร่ครับ ศอกขวาครับขาวสนิทสวยครับเข้ามาเขาคืนครับจังหวะนี้เข้าตีเข้าไปตีเข้าไปหนึ่งทีจับเทไม่ลงเจอเขาเข้าไปที่ยอดหน้าครับโอ้โห หมัดขวาครับทางของขาวสนิท กรรมการเย็บฮิตกำไอยา แข้งซ้ายครับแข้งขวาครับเจอหมัดขวาขึ้นป่า โคเร่ปล่อยไม้แข้งขวาครับศอกขวาศอกขวาขาวสนิทครับ ศอกซ้ายโคเร่ตั้งเข้ามาครับเจอเข่าซ้ายขาวสนิทเข้าไปครับถึงกับพังงะ จับขามาเตะเจาะขาเจอหมัดขวาคืนเหมือนกันครับ แม่เรียกว่าทีต่อทีโดนต่อโดนเลยนะครับให้อาวุธมาก็ให้อาวุธคืนทันทีนะครับ ขยับเดินมาครับจังหวะนี้หมัดขวาครับขาวสนิทแข้งขวาลูกนี้ โคเร่เดินเข้าหาครับโคเร่ก็เหมาะสมเลยครับนะฮะ แม่การออกอาวุธการเดินเข้าทำของโคเร่ก็สมกับที่เป็นแชมป์ออสเตรเลียครับเจอศอกกับเข่าขาวสนิท หมัดขวาโคเร่ จังหวะนี้ เดินเข้ามาครับ หมัดขวาทางด้านของขาวสนิท จังหวะนี้ล็อกไว้ก่อนตั้งกำแพงขวางกั้นครับ แยกออกมาทีบซ้ายครับ หมัดเจอแข้ง แลกกันเข้าไว้ครับหมัดขวาเข่าซ้ายครับโคเร่เข่าขวาขาวสนิท เข่าซ้ายขาวสนิทครับเข่าขวาอีกทีครับโอ้โคเร่ต้องถอดหัวครับแม่สงสัยจะจุกครับลงมาสักครู่ โอ้โหโดนเข้าไปถอดหัวออกมาเลยครับทางด้านของ โคเร่นะครับ เก็บเข้ามาครับจังหวะนี้ หมัดซ้ายเจอหมัดขวาครับแข้งขวาจอขาหมัดซ้ายไปอีกที ขยับเดินหาครับ หมัดละตำในแข้งครับโคเร่ แข้งขวาขาวสนิทครับ ทีมมาครับเจอแข้งขวาคืนไปครับ เรียกว่าทั้งคู่ออกอาวุธนี่ไม่ลกๆทั้งคู่ครับ ไม่หลอกๆเลยทั้งคู่กันนะออกอาวุธนี่หวังผลเข้าเป้านะครับ ไม่สเปซสปาไม่มั่วตัวนะครับ ลกๆคือล้นลานครับ เดินเข้ามาครับหมัดขวาโคเร่ ฮุกซ้ายจากทางของขาวสนิท เดินมาครับยังไงครับ ศอกขวางัดไปหนึ่งทีครับขาวสนิทครับ พยักหน้าเลยครับขาวสนิทว่าพลื้นน้องบ้าว่าพลื้น เดินเข้ามาครับหมัดขวา โคเร่ครับขยับมาที่กลางเวทีครับโคเร่เอ้าราดครับราดครับโคเร่กระโดดถีบแล้วราดเองครับราดไปว่าลื่นครับแล้วหมดยกพอดีครับ โอ้เสียหน้าเลยครับ เสียหน้าเสียท่าเลยครับโคเร่ครับ โอ้ มาต่อครับ ต่อ ยกที่สี่เร็ว ยกที่สี่ครับผมจังหวะนี้ เก็บเดินหาครับเจอแข้งซ้ายดักจากทางของขาวสนิท แข้งขวาขาวสนิท โคเร่เดินเข้ามาครับ เอาเจอแข้งซ้ายดักจากขาวสนิท แข้งขวาจากขาวสนิทโคเร่เริ่มต่อยไม่โดนครับโคเร่ โคเร่ระวังนะครับอย่าโชยอย่าช้าครับโคเร่ครับอย่าโชยอย่าช้าเดี๋ยวได้ล้มขาแยกครับอย่าโชยอย่าช้าคืออย่าชงช้างอย่าฉับฉวยครับแข้งซ้าย เข้าไปครับ จังหวะนี้ เดินมาครับว่าพลือ ว่าพลือน้องบ่าวว่าพลือแข้งซ้ายครับขาวสนิท ยับซ้ายโคเร่ ไม่โดนครับโคเร่ครับ แข้งขวาขาวสนิทครับ หนึ่งเขา โคเร่สงสัยเจ้าน้ำมันจะหมดหรือเปล่าครับโคเร่ครับแข้งขวาขาวสนิท หมัดไม่โดนครับโคเร่ครับ โคเร่เริ่มออกอาการสเปซสปานะครับโคเร่ครับ ออกอาวุธไม่ค่อยโดนแล้วครับโคเร่ครับ แข้งขวาครับขาวสนิท1-2ขาวสนิทศอกขวาขาวสนิทครับ แข้งซ้ายขาวสนิทอีกทีครับ โคเร่ว่าพรือครับโคเร่ครับ1-2โดนการ์ดครับโคเร่ ถีบลูกนี้ไม่มีประสิทธิภาพครับเจอหมัดซ้ายจากขาวสนิทหมัดขวาขาวสนิทครับ ศอกไม่โดนเจอแข้งขวาลงโทษครับ แม่โคเร่เหมือนจะป้อแป้ล่อแร่ครับ ยังไงครับน้ำมันหมดหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ ออกอาวุธไม่ค่อยจะโดนครับ แล้วเหมือนจะเริ่มเบาๆนะครับโคเร่ครับ เข้ามาครับศอกขวา กับการทางด้านของขาวสนิทนี่ก็ยังดูยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่นะครับ ซ้ายไม่ถึงครับกรรมการบังไอ้ยา มาครับจังหวะนี้ ขัดใจกรรมการครับแข้งซ้ายครับทางขาวสนิท แข้งขวามาครับเจอหมัดขวาอ้าวพาเทล้มอย่างง่ายๆครับเฮ้ยอย่าเกิน2ก้าวพี่น้องอย่าเกิน2ก้าว อย่าเกิน2สเต็ปนะครับ หมัดขวามาครับแข้งขวา ทางด้านของขาวสนิท นี่พี่เลี้ยงที่อยู่กันด้านล่างพี่เลี้ยงบอกโบกมือครับบอกโคเร่เดินเข้ามาติดๆกว่านี้ครับ โคเร่นี่บอกว่าเดินจนเหนื่อยแล้วครับเดินไปโดนกับโคเร่ครับ เข่าซ้ายครับเข่าซ้ายเข่าซ้ายขาวสนิท มองหาพี่เลี้ยงครับทางด้านของโคเร่ น่าจะเริ่มเสียความมั่นใจครับโคเร่ครับเจอหมัดขวาแข้งขวาขาวสนิทครับโคเร่เดินเข้ามา หมัดขวาขาวสนิท จังหวะนี้ครับก่อนไว้ก่อนครับ กรรมการแยกออกมาครับ เดินหาว่ากันไหมครับศอกซ้ายตั้งเข้าไปไม่แรงเท่าไหร่ครับแข้งขวา ขาวสนิท หมัดขวามาเจอแข้งขวาไป หมัดขวาเจอหมัด โคเรยับมาเจอแข้งซ้ายขาวสนิท หมัดมาเจอแข้งขวาโต้อีกทีครับโยนกันไปก็โยนกันมาครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ ว่าพลิกครับเอาแข้งซ้ายครับ ทางของโคเร ซ้ายไม่ถึงครับโคเร่ครับไกลไปหน่อย แล้วก็หมดยกที่4ครับโอ้ขาวสนิทนี่ชูมือมั่นใจครับ นี่ครับแฟนมวยปรบมือเลยนะฮะ แฟนมวยปรบมือให้เลยนะครับ ขาวสนิททางด้านของโคเร่นี่รู้สึกว่าแรงต้นครับ แรงต้นหมดปลายนะครับ ว่าพลือครับยังไงครับเวลายังไม่พร้อมครับเวลายังไม่พร้อม แรงต้นหมดปลายครับด้านของโคเร่ครับ แข้งขวาไม่โดนครับ เจอหมัดขวาแข้งขวากรรมการยับบี้ได้ไอยาโอ้กรรมการบังมิดเลยครับ แข้งขวาครับหมัดขวาครับทางของโคเร่ เอาอีกแล้วครับพอมามุมนี้นี่โดนบังหมดเลยครับ มุมนี้ก็ไม่เห็นครับ แยกมาครับจังหวะนี้ แยกมาวักกันไหมครับ แข้งขวาครับ หมัดขวามาครับจากโคเร่หมัดขวาขาวสนิทครับดักไว้ ทีบครับขาวสนิทเข่าขวาโคเร่ครับศอกขวาขาวสนิทครับศอกขวาอีกทีครับผางเข้าไปครับจังหวะนี้แข้งขวาครับโอ้โห แคบเดินมาครับ แข้งซ้ายครับ ขาวสนิทหมัดขวาโคเร่เข่าตามครับเจอศอกขวาไปศอกมาก็เจอแข้งครับอ้าวไม่มีใครยอมใครแล้วครับ อย่าไปยอมครับศอกขวามาครับแข้งซ้ายดักไว้แข้งขวาอีกทีครับขาวสนิทเข่าซ้ายโคเร่เข่าขวาขาวสนิทครับ โอ้กรรมการยังมาน้องเบายังมายังมา ยังมามากันไหมครับขยับเดินมา ศอกแหม่วืดไปครับทางของโคเร่ ถีบขวาขาวสนิท ถีบซ้ายครับขาวสนิท หมุนวนออกมาครับ จังหวะนี้ แข้งขวาเจอหมัดซ้ายยับครับศอกขวา ท่านของโคเร่ ศอกขวาขาวสนิทครับ เข่าขวาโคเร่ครับโอ้โหตีเข้าไปครับ กรรมการแยกกันไหมน้องเบาแยกมาว่ากันไม่เร็ว แยกมาว่ากันไหมครับ หมัดขวาเจอถีบซ้ายครับหมัดขวาเจอแข้งขวาไป หมัดมาหมัดแลกหมัดครับจังหวะนี้ เข่าซ้ายครับดักไว้สวยหมัดขวาลำตัวครับยับซ้ายยับซ้ายยับซ้ายเข้าไปน้องบ้ามาหมัดขวามาเข่าขวามาโอ้เจอแหม่จังหวะที่ โคเร่ตีเข่ามาครับขาวสนิทเตะกวาดลานด้านล่างครับขวิดตรงหน้าขมำเลยครับจังหวะนี้ โอ้นี่ที่ใต้ตาของโคเร่นี่บวมขึ้นมาเล็กน้อยครับแข้งขวาครับขาวสนิทแข้งซ้ายขาวสนิท โคเร่นี่เดินไปโดนครับ แข้งขวามาครับโคเร่หมัดขวาหมัดขวายับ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  เล่นแล้วนะครับขาวสนิทเล่นแล้วนะครับ จังหวะนี้ครับแข้งซ้ายครับโคเร่ แข้งแรกแข้งกันไป ทีไปก่อนครับขาวสนิท โยนแข้งขวาครับโคเร่ครับ เดินเข้าหาครับทีบซ้ายครับขาวสนิทหมัดขวาขาวสนิทครับ ศอกซ้ายโคเร่ครับแข้งขวาคืนไปจากขาวสนิทแข้งซ้ายอีกที จังหวะนี้ว่าพลือครับว่าพลือ เหยียบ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 ขู่ไว้ก่อนครับตบขู่ไว้ครับ มาครับแหมจะเบิร์สสักทีครับเมื่อสักครู่ ศอกขวาตั้งหัวไว้ครับขาวสนิท โคเร่เดินเข้าหาแข้งขวาดักไว้จากขาวสนิทครับ หมัดขวาโคเร่คล่อมไปหน่อย ล็อกไว้ก่อนครับลองแบบนี้แยกออกมา สามมือว่ากันไหมครับ ถีบซ้ายไว้ก่อนครับขาวสนิท แข้งขวาโคเร่แข้งขวาขาวสนิทครับ แคบเดินออกมาครับโยนแข้งขวามาครับเตะคืนไปครับ ศอกขวากระทุ้งหนึ่งทีครับ แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับผู้ชมปรบมือให้เลยครับนี่ครับโอ้ระวังพลัดระวังพลัดโอ้ระวังโตครับ แล้วก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมครับ หน้าโคเร่นี่คือสารภาพแล้วครับ หน้าตานี้สารภาพเลยครับ ทางของโคเรครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coachcheirtv ครับ ในช่องทางของ YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ใส่พริกมะนาวหอมแดงต้มยำปลาทูรออย่างแน่นอนครับในช่องทาง Facebook กด Follow กดติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมที่ว่าจะ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ นี่ครับก็เป็นการชิงแชมป์ครับชิงแชมป์ WMC International นะครับ เป็นชิงแชมป์ระดับนานาชาติของ WMC สภามวยไทยโลกครับก็เป็นทางด้านของนี่ครับ ขาวสนิท ส.เดชะพันธ์ครับได้แชมป์ไปครับ โคเร่ก็เข้ามาแสดงความยินดีครับ แสดงความยินดีกับทางของขาวสนิท ส.เดชะพันธ์ด้วยครับได้แชมป์ WMC International ครับแชมป์ของสภามวย